หมายเลข 20
26 ค่ะ
อ้าว
ถูกใจไหมคะ ถูกใจว่าคะคนนี้
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์สุภานีลามา
ค่ะ ต่อไปก็เป็นรางวัล Popular Vote 2 คนนะคะ คือน้องหมายเลข 13 และหมายเลข 11 ค่ะ
13 หมายเลข 11 ค่ะ
ได้พวงมาลัย 79 พวงนะคะ
โอ้เยอะมาก ขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์ปัทมวดีนะคะขึ้น
ขึ้นมอบรางวัลบนเวทีเลยนะคะ ถ่ายรูปกินไม่ลงเลย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านนะคะ ที่สละเวลามาเป็นท่านคณะกรรมการตัดสินภายในวันนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ ที่ เสียสละตัวเองนะคะเป็นตัวแทนของห้อง
ค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเราจะมา ถามถึงความรู้สึกผู้ที่ได้รางวัลที่ 1 นะคะ
สวัสดีค่ะ แหม แนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวจิรพรแก้วจุมพจน์ค่ะ นางสาวจิรพรแก้วจุมพจน์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อผู้
ชื่อภูเหรอ ชื่อภูใช่ปะล่ะ รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยที่มาประกวดแล้วเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่ง
ก็รู้สึกดีใจอยู่จอมา4 ปีก็ครั้งแรก
รู้สึกดีใจ4 ปีนี้เรียนมา4 ปีครั้งแรกเลยปกติเห็นเล่นบาส แหมพอขึ้นมาประกวดเลยสวยเลย โอ้ยมีอะไรจะพูดอีกไหมคะ มีอะไรจะพูดอีกไหมอย่างเช่นขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณแฟนคลับเราที่ซื้อพวงมาลัยให้เราอะไรอย่างนี้
ก็ขอบคุณเพื่อนๆ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูก แล้วไงแล้วอีกคะ มีแค่นี้ใช่ไหมคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณที่หนึ่งของเราด้วย ขอเสียงตบมือเสียงกรี๊ดดังๆเลย เรามาถามความ รู้สึกของที่ได้ที่สองกันบ้างว่ารู้สึกยังไง
อ่ะค่ะ
ขอเชิญเลยค่ะควินาวิเศษชา สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ โอดี แล้วได้ที่สองนี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมาก ไม่คิดว่าจะได้ ต้องขอขอบคุณนุ้ยที่ออกแบบชุด
ตื้นตัน
โอ้ยได้รางวัล
ใจเย็นเขาตื้นตันมาก
เหมือนได้ที่หนึ่งเลย
เขาเป็นคนอ่อนไหวอ่อนโยนง่าย
ใช่ โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอขอบคุณโอดี้ด้วยนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่บอบบาง งั้นต้องมาขอถามความรู้สึกของที่สามด้วยขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆป.4/1ที่เสียสละเงินมาซื้อพวงมาลัยให้นะคะ
โอ้ย
ขอขอบคุณนาฏด้วยนะคะที่ช่วยทำชุดให้
นา
นาดอ๋อ
ถ้าไม่มีชุดแต่ก็คงไม่ได้เข้ารอบอะค่ะ
อ๋อ
น้ำตาจะไหล
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ และ Popular Vote อีกทั้งสองท่านนะคะขอเชิญหมายเลข11ก่อนละกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
มิ้นค่ะ
มิ้นท์นะน้องมิ้นท์นะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ Popular Vote เนี่ย แสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเสียสละเงินซื้อพวงมาลัยให้เลย
ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่เสียสละเงินส่วนตัวของตัวเองเพื่อเลือกดิฉันเป็น Miss Popular ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ หมายเลข 13 ค่ะ ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยได้ Popular Vote เนี่ย
รู้สึกดีใจอะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ซื้อพวงมาลัยให้ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเต้น cover dance นะคะ ถามก่อนว่าวง UTP ยังอยู่หรือเปล่าคะ วง UTP ยังอยู่หรือเปล่าคะ
UTP ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ไหม
ถ้างั้นไม่เป็นไร
เรามีวงน้องใหม่เหมือนกัน
วงอะไร